สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำขนมไข่นะคะ ขนมไข่ของเราจะใช้ไข่เป็ด แป้งเค้ก แนะนำแป้งพัดโบกนะคะ หรือบัวแดงนะคะ น้ำตาลทราย และก็น้ำมะนาวค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแค่นี้นะคะ ขั้นตอนการทำก็คือนำตีผ่านเครื่องตีนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ หลังจากตีไข่จนขึ้นฟูดีแล้วนะคะ ก็ค่อยๆใส่แป้งร่อนแป้งลงไปค่ะ แล้วก็ผสมนำไปอบนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวเนี่ย ใส่ก่อนที่จะใส่น้ำตาลนะคะ หรือใคร จะใช้เป็นกลิ่นวานิลาก็ได้ ใส่น้ำมะนาวเนี่ยเพื่อดับกลิ่นคาวไข่ ค่ะ เราไปเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ตอกไข่ใส่โถตีนะคะ ไข่เลือกไข่ใหม่ๆหน่อยนะคะ สีไข่จะสวย จะขึ้นฟูดีค่ะ ถ้าใครจะใช้ไข่ไก่ก็ได้นะคะ แต่สีขนมอาจจะไม่สวย แล้วก็ความกรอบจะน้อยกว่าไข่เป็ดค่ะ ตีไข่นะคะ ด้วยสปีดเบาก่อนนะคะ ให้ไข่แตกตัวผสมกันนิดนึงนะคะ ก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วก็เพิ่มสปีดขึ้นนะคะ พอสีไข่เริ่มขาวลงนะคะ เราก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ตีไข่จนข้นเป็นครีมขาวแบบนี้เลยนะคะ จนเป็นครีมเลยนะคะ ร่อนแป้งเค้กนะคะ ใส่ลงไปนะคะ หลังจากร่อนแป้งเค้กลงไปแล้วนะคะ ใช้ตะกร้อที่เราตีไว้เมื่อกี้นะคะ ค่อยคนแป้งลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เปิดนะคะ ผสมเบอร์1พอนะคะ ผสมแป้งให้เข้ากันค่ะ กับตัวไข่ที่เราตีไว้นะคะ ไม่ให้เป็นเม็ดแป้ง ไม่มีผงแป้งอะค่ะ นี่นะคะ ตะล่อมดูว่าข้างล่างหมดผงแป้งแล้ว แป้ง ละลายเข้ากับ ไข่ดีแล้วนะคะ ส่วนนี้ต้องอย่าตีนาน อย่าคนนานนะคะ เดี๋ยวมันจะยุบ ค่ะ ก็ เตรียมหยอดลงพิมพ์ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหยอดขนมกันค่ะ คือใช้ถ้วยจีบอลูนะคะ แล้วก็รองด้วยตัวถ้วยจีบนะคะ ตักขนมหยอดค่ะ ตักขนมใส่ลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ขนมลงไป แล้วก็เรียงใส่ถาดนำเข้าอบ จะโรยหน้าด้วยอัลมอนด์หรือว่าตัวลูกเกดก็ได้นะคะ แล้วก็นำเข้าอบค่ะ หลังจากที่เราหยอดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเข้าอบนะคะ นำขนมเข้าอบนะคะ ที่ไฟ 180 เช่นกันนะคะ รอจนขนมสุกเหลืองกรอบตามที่เราชอบค่ะ หลังจากที่เราอบขนมผ่านไป 10 นาทีนะคะ จะนำออกมาโรยน้ำตาลแล้วก็ลูกเกดค่ะ นำขนมเข้าอบต่ออีก 5 นาทีนะคะ แล้วลดไฟลงเหลือ 150 ค่ะ อบต่อจนเหลืองกรอบค่ะ หลังจากอบขนมได้สีสวยเหลืองสวยตามที่เราชอบแล้วนะคะ ก็นำออกมาพักไว้ให้เย็นค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าน้ำนะคะ